โรยมี่ Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในชีพจรลงเซานะครับ ตอนนี้เรามาถึงยะลาแล้วนะเธอ ยะลานะคะ ตอนนี้อยู่วัดถ้ำคูหาภิมุข เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เรียกว่า เป็นนับเวลาเป็นว่าพันปีได้นะคะ สักการะพ่อท่านบรรทม เดี๋ยวพ่อท่านบรรทมเป็นไงเดี๋ยวไปดู แต่ที่อยู่เบื้องหน้าเรานี่คือพ่อท่านเจ้าเขา เป็นยักษ์นะคะ ที่อภิบาลรักษาวัดถ้ำคูหาภิมุขแห่งนี้ พ่อท่านเจ้าเขาเนี่ยจะบันดาลพรในเรื่องโชคลาภ วาสนาบารมี เดี๋ยวใคร อยากได้โชคลาภชมบารมีจากท่าน เดี๋ยวมาไหว้กันนะครับ โอ้ย ที่นี่ก็อย่างที่อาจารย์เอมี่บอกนะครับ ภายในของนะครับวัดถ้ำคูหาภิมุขนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนถ้ำแล้วนะครับ เบื้องหน้านี่คือพ่อท่านบรรทมนะครับ พ่อท่านบรรทมเป็นพระพุทธไสยญาตินะครับ ที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในภาคใต้นะครับ แล้วก็มีความยาวมากนะครับ เป็น ศิลปะเรียกว่าต้องเรียกว่ายังไงดีล่ะ ตั้งแต่สมัยธรณีศรีวิชัย แล้วก็จริง ๆ แล้วพ่อท่านบรรทมเนี่ย จริงๆ แล้วคือองค์พระนารายณ์บรรทมศิลป์ที่เมื่อก่อนเนี่ยอารยธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาในแถบนี้เขาก็เลย มีความเชื่อในเรื่องพระนารายณ์บรรทมศิลป์จริง ๆ แล้วก็คือเป็นองค์นารายณ์บรรทมศิลป์ ต่อมาเมื่อสมัยยุคพราหมณ์ฮินดูเสื่อมสลายลง ยุคพุทธศาสนาเข้ามาแทนที่นะครับ ก็เลยสร้างปรับโครงสร้างนิดหน่อย ให้เป็นองค์พระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ จนเป็นพ่อท่านบรรทมปัจจุบันนี้ คนเกิดวันอังคารนะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่มีความ เรียกว่าพลังของคนวันอังคารมากพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วใครเกิดวันอังคารถ้ามีโอกาสได้ มากราบสักการะพ่อท่านบรรทมที่วัดถ้ำคูหาภิมุขนะครับ ที่จังหวัดยะลาจะถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตนะครับ ก็อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าคุณได้มาสักการะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมี ความรู้สึกดีๆกลับไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอมี่ลองพามาดู ภายในข้างหลังพระธาตุบรรทม สามารถเดินได้นะครับ ก็ เรียกว่า จากตรงนี้เนี่ยก็เดินได้ เนี่ยครับ ข้างหลัง อันนี้เป็นพระไสยญาติ และนี่เป็นข้างหลังพ่อท่านบรรทม ตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะสามารถเดินทะลุได้นะครับไม่ได้ว่าเป็นองค์ตันนะครับก็จะเดินเข้าไปได้จะไปทะลุ ปลายสุดนะครับที่ตรงพระบาทของพระบรรทม นะครับ สมัยที่ ยังไม่เกิดวิกฤตในภาคใต้นะครับในเรื่องระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ย คนจีนเนี่ย ตอนตรุษจีนเนี่ยเมื่อสักการะเจ้าแม่ลิ้มโกเหนียวแล้วไหว้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้ว ก็จะแวะมาที่พ่อท่านบรรทมเนี่ยเยอะมาก เพราะเขาเชื่อว่ากลับไปเขาจะได้กินอิ่มนอนหลับนะครับแล้วก็มีความสุข แต่อาจารย์เอมี่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ที่นี่ผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมาสักการะได้ตามปกตินะครับตั้งแต่เช้าจนถึง4 โมงเย็นนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับในจังหวัดยะลาที่ คุณต้องห้ามพลาดนะครับกูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับขอนำเสนอวัดถ้ำคูหาภิมุขนะครับพ่อท่านบรรทมนะครับชีพจะลงเสากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe คุณจะไม่พลาดการติดตามนะครับสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยว by กูรูเอมมี่เทพนิมิตรครับ